นี่คือสัตว์ประหลาดครับ สัตว์ประหลาดตัวแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อรูปปั้นมโนราเลยนะคะ ค่ะพวกหนูก็เอ่อขอแนะนำตัวเล็กน้อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายณัฐพงษ์ชูช่วยชื่อเล่นชื่อน้องต๊อบค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทกรหนูช่วยนะคะ ชื่อจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรดาอ้องแก้วนะคะ ชื่อเล่นไก่น้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวชื่นกมลสุนทรชัยนุกุลนะคะ ชื่อเล่นไก่หยกค่ะ
ไก่หยก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบานิสาแก้วดำนะคะ ชื่อเล่นชื่อนีมค่ะ ค่ะ ประวัติของมโนรานะคะ จะจะมีพระยาเจ้าเมืองนะคะ และพระเหสีค่ะ ได้คู่ครองกันมานานหลายปีนะคะ แล้วก็
หลายพีนั่นหลายพีนะคะนั่นหลายพี
ทั้งสามีและพระเหสีได้ตกลงตกร่วมเตียงค่ะนะคะ แล้วก็เอ่อได้ ได้เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอช่วยประชาชนให้สังคมและจะเป็นเป็นผู้หญิงก็ได้ชายก็ดีนะคะไว้เป็น
ปีปืนตายอะไรนักนะวะ ไม่แบงเตี้ยนแบงก็ยัง
เราได้ยูทูบ
ให้ป้าไปลงเลย
ค่ะสำคัญนะคะนักท่องเที่ยวบางส่วนนะคะถ้ามาเที่ยวกันนะคะเอ่อก็จะเห็นรูปเป็นรูปปั้นของมโนราค่ะแล้วก็เอ่อบางนักท่องเที่ยวบางส่วนนะคะ
เป็นอะไร มโนราคือ
เพลงเพลง
ชื่อคนหรือว่าเป็น
อันอันดีไหม
ที่นั่งพักใจและเอ่อได้
ปลา ใต้เลยใต้ไปไปไปให้ปนปนที่มัน อ๋อ ไปตาตอนเดี๋ยวผมตำมั่วมั่วมั่วปัง
และคงคิดว่าไม่เป็นอะไรมากนะคะเนื่องจากมีอากาศที่หนาวเย็นนะคะ
มันเลยด่าเน่าจริง
ให้พวกพยานทั้งสามนะคะช่วยกัน
ไม่มีอะไรมาพวกนั้นกันเลย ไอ้หมูห้อยหมูอยู่ไหนแล้วนั่นแหละเปรตต้นต้นไปดิดิ
ห้าคนนะคะความหนาวที่ตกลงมานะคะ
อย่าปีนกลัวเฮีย
ได้มารู้มารู้สึกเกิดอีกทีก็เมื่อเจอปลอดภัยแล้วนะคะ จึงนำนางไปยังที่พักนะคะ และซึ่งในลำพัง
ไปเป็นไปได้
ได้นำมโนราเรามามาตรงนี้ค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ จะมีอาหารข้าวปลานะคะปลอบเป็นเรี่ยวแรงนะคะที่ดีนะคะ และมีแม่สี
ไอ้นั่นเหมือน
ใต้ตันหนึ่งใต้หนึ่ง
ตั้นแน่
ไอ้คือ
โอ้มันเก้ครับเหมือนด่านู้นเลยนะ
เมื่อกี้ได้ใต้ไก่ดูไม่ดิ
อ๋อเดี๋ยวผมใต้ไก่ดูมาดู
ให้พระพระยาพระยาลุยไฟฟังนะคะ
เราผมรู้ไหม
เดี๋ยวมึงทำไร อยู่
ไม่ไม่ไม่ได้
ไอ้ไก่ใต้แต่มึงกันนะ
ค่ะและต่อมานะคะพวกขุน
ได้กูกันเนอะ
กันนะ
ศรัทธานะคะจึงต้องคดีทางการเมืองค่ะพวกขุนศรัทธานะคะ และพวกพยานต่างๆค่ะ ได้ถูกนำตัวไปกักขังไว้บนเกาะชิงชังนะคะ วันหนึ่งขุนศรัทธานะคะ ได้ลงไปตักน้ำเพื่อชำระร่างกายและได้มองลงไปในทะเลค่ะ แล้วก็เห็นแพนะคะลอยมาติดอยู่ที่โขดหินค่ะ ครั้นตัวเองจะลงไป